สวัสดีครับเพื่อนๆครับในคลิปนี้เราจะมาสั่งสมสุตตะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ในคำสอนของตถาคต ในหัวข้อธรรมที่ชื่อว่า อย่าเสียโอกาส เดินตรงตามคำตถาคต ในรายละเอียดพระอาจารย์ท่านจะได้ทรงสาธยายไว้อย่างไรบ้าง เพื่อนๆลองฟังดูนะครับ คนเราเนี่ยมักจะคิดไปเองว่าตายแล้วเนี่ยคงจะได้เกิดมนุษย์อีกความตายเนี่ยมีแน่นอนแต่หลังจากตายแล้วเนี่ยเพื่อนๆ ความเป็นเราเนี่ยยังอยู่ในจิต จิตไปสร้างภพใหม่ต่อไป และภพใหม่ต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไร พระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกเนี่ย เหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บ เทียบกับพื้นดินในมหาปฐพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยเพื่อนๆไอ้ที่เราที่คิดว่าเนี่ยเราตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเอง ถ้าพระเจ้าตรัสรู้จริง พระเจ้ามีความรู้จริงเนี่ย ไม่มาหลอกเราเนี่ยเพื่อนๆไม่มาโกหกเรา เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง ว่าหลังจากตายแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสที่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ นะฮะเปอร์เซ็นต์ที่ได้กลับมาเกิดเนี่ยน้อยมากดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลก แทบจะเทียบเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้พระเจ้าว่าเหลือแค่นี้ ทีนี้จะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยเมื่อไหร่ พระเจ้าบอกว่านู่น นานเท่ากับ การเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่ง เพราะพุทธเจ้าเนี่ยองค์ต่อไปเนี่ย เมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืน อายุลดลงไปเหลือ10 ปี แล้วตีกับยืนไปใหม่ถึงอายุ 80,000 ปี ไม่ต่ำกว่า91 กัป นาน หลายล้านปีเพื่อนๆเราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่ง เพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ย ได้มาโดยยากทุกคนในที่นี้ถึงเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็เป็นสัตว์สัตว์คือผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ดังนั้นสัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งนานมากเพื่อนๆ ทีนี้ได้มาแล้วเนี่ยถ้าไม่ถึงโสดาบันเนี่ยตายไปปุ๊บก็จะได้อีกทีเนี่ย นานเท่ากับการเกิด ของสัมมาสัมพุทธะสักครั้งหรือพระองค์เปรียบเทียบ น้ำท่วมโลกทั้งใบ แล้วเต่าตาบอดเนี่ย100 ปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งมาเจอแอกไม้ไผ่ ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลก มันยากมากเพื่อนๆ จะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพระองค์บอกว่าไม่ง่าย ดังนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ ของการที่มนุษย์ตายไปก็ไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ดังนั้นเนี่ยเราพยากรณ์อนาคตข้างหน้าได้เลย ว่าถ้าไม่ได้สร้างเหตุ ปัจจัยของการ สร้างเป็น ความเป็นอริยบุคคลดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่จะชี้ให้เรา ว่าอริยบุคคลเนี่ยสำคัญนะเพื่อนๆนะฮะ ถ้าเรามีคู่มือของโสดาบันเนี่ยก็เร่งศึกษาโดยด่วนเพื่อนๆเพื่อที่จะให้เราเนี่ยก้าวถึง